มาครับ วันนี้น้าหนุ่มนะครับมีเซ็ตสุดคุ้มนะครับมาแนะนำกันนะครับ บอกเลยนะครับเซตนี้นะครับจ้องมาตั้งแต่ราคา 999 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับลดเหลืออยู่ 500 บาทนะครับ แล้วก็มีหลายแบบหลายขนาดนะครับให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอก spinning นะครับ รอก spinning มีซ้ายมีขวานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับ นี่เลือกมานะครับเป็นเบอร์ 2,000 นะครับ บอกเลยนะครับคุ้มสุดๆนะครับ มีรอก bait ด้วยนะครับ รอก bait ก็จะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็นะครับเซตนี้นะครับไม่ได้มีแค่ในคลิปนะครับ เซตนี้ไม่ได้มีแค่ในคลิปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมาให้ดูกันนะครับว่าขาดสิ่งไหนไปนะครับในเซตนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนครับ ติดตามมาตั้งแต่ 999 บาทนะครับ ตอนนี้มันลดเหลืออยู่ 500 กว่าบาทเท่านั้น ก็เลยต้องสั่งมาครับ อดใจไม่ไหวนะครับ เซตนี้นะครับ 500 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยนะครับคุ้มนะครับ ไม่ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมาให้ดูนะครับว่ามันอีกหนึ่งชิ้นนะครับมันคืออะไรนะครับผม สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือรอก spinning นะครับ ใครเลือกเป็นรอกหยดน้ำนะครับก็ได้นะครับ แต่ว่าน้าหนุ่มนะครับเลือกรอก spinning นะครับ เพราะว่าน้าหนุ่มนะครับอยากลองเอามาตีกระสูบกันนะครับผม เดี๋ยวกลับบ้านไปนะครับจะไปตีกระสูบกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับก็คือนะครับ สายนะครับ สาย PE นะครับ สาย PE ขนาด 100 เมตรนะครับ สุดยอดมากนะครับ สาย PE ขนาด 100 เมตรนะ เห็นไหมนะครับ PE 100 เมตรนะครับ สีดำนะครับ บอกเลยนะโอ้ PE 4ด้วยเว้ย <laughs> PE 4นะครับ 150 เมตรนะครับ ไม่ใช่ 100 เมตรนะครับ บอกเลยนะว่าเกินคุ้มแน่นอนครับผม แล้วก็นะครับ อีกหนึ่งห่อนะ เป็นเซตเหยื่อนะครับ นี่เลยนะ เป็นเซตเหยื่อนะครับ เหยื่อตีกระสูบนะครับ ตีปลาช่อนเดินหนอนนะครับ มีหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอีกหนึ่งสิ่งนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีในเซตนี้ครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผม นี่เลยนะครับนานาสิ่งที่ได้มานะครับ อีกหนึ่งอย่างนะที่ถือว่าสุดคุ้มมากเลยนะครับ 500 บาทนะครับ ได้ทั้งคันเบ็ดได้ทั้งรอกได้ทั้งเหยื่อได้ทั้งสายนะครับ บอกเลยนะครับ ใครนะครับที่เลือกเซต spinning นะครับก็จะได้คันเบ็ด spinning นะครับ ใครที่เลือกรอกหยดน้ำนะครับ ก็จะได้คันรอกหยดน้ำนะครับ รอกคันนี้นะครับ บอกเลยนะ เวทนี้นะครับ เป็นเวทยอดฮิตกันนะครับ เวทตีปลาช่อนนะครับ เวทนี้นะครับก็คือนะครับ5-10นะครับ เวท5-10นะ 5-10นะครับ คันนี้เกือบ 2 เมตรนะครับ 2 ท่อนนะครับ นี่สิ่งที่เขาให้มานะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ก็เพียงแค่คันครับ ราคาก็เยอะแล้วนะครับ แถมยังได้รอก spinning นะครับ ได้ทั้งสายเบ็ด ได้ทั้งตัวเหยื่อนะ ใครที่เลือกเซตรอกหยดน้ำนะครับ ก็มีนะครับ ก็กดไปดูได้ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ บอกเลยนะคุ้มนะ เวทนะครับ 50นะครับ เวท5-10นะ พอดีวัดปลาช่อนเลยนะครับ แบบนี้ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปนะ พอดีเลยนะครับ เวทยอดฮิตนะครับ เห็นไหมคันก็สวย อันนี้เป็นคัน spinning นะครับ เพราะว่าน้าหนุ่มนะครับเลือกสั่งคัน spinning มานะครับ จากเซตนี้นะครับ จ้องไว้นานมากเลยนะ ตั้งแต่ 999 บาทลดเหลือ 500 นะครับ ใจไม่ไหวก็เลยสั่งมานะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูได้ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ แปะตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยครับผม ไปช็อปกันครับ